สวัสดี สวัสดีครับออกัส สวัสดี ครับออกัสเอากระเป๋าไปเก็บ แอร์เจน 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 น้ำขิงหน้าเดิน
ชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
พระพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์
เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน
พร้อมกันครับ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดได้ สามกตัญญู
นะคะวันอังคารที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกนะคะของเดือนนะคะ ซึ่ง สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แห่งอะไรคะ สัปดาห์แห่งวันแม่ เลยค่ะป.2 เชิญค่ะ ไปเลยค่ะ
ต่อแถวนะคะ ไอรินฝากเท่าไหร่คะ10 บาท2 เหรียญโอเค ไอริน เท่าไหร่คะ
วันนี้เรามาพบกัน เธอ
และฉันพบกันสวัสดี และเด็กๆต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครูเบลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโลมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning student.
Good morning
ไม่ดังเลย Good morning student.
Good morning.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm very well, thank you. 你好。你好。
你好。
你好吗？
我很好，谢谢你。
我也很好，谢谢。วันนี้เป็นเวรของน้องน้ำขิงอ่ะน้ำขิงออกมาชี้ให้เพื่อนอ่านค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อเพลงว่าต้นไม้มีคุณค่า Are you ready?
กินได้
เอามือเท้าตัวเองค่ะ โปลาโปเล เด็กน้อยยืนสองแขนมา มือซ้ายขวากลายเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว ใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว เอามือจับหัว เอามือจับไหล่ ยื่นมือออกไป ดึงมือเข้ามา วางไว้บนตัก หน่วยในสัปดาห์นี้คือหน่วยต้นไม้ที่รักเด็กๆพูดตามครูค่ะ ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รักนี้จะเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับอะไรนะถ้าชื่อหน่วยว่าต้นไม้ที่รักจะเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรนะ
ปังตุ่มปังตุ่ม
ต้นไม้ที่รักชื่อหน่วยก็บอกเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ
ถูกต้องค่ะฟังใบบัว ต้นเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับต้นไม้ถูกต้องค่ะปรบมือให้ใบบัวค่ะ หน่วยนี้จะเกี่ยวกับต้นไม้เดี๋ยวคุณครูเบลจะพาอ่านคำคล้องจองเกี่ยวกับต้นไม้ก่อนนั่งดีๆเก็บขา ยืดหลังขึ้น พร้อมนะคะ อ่านตามนะคะคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นเอ่ยต้นไม้ใหญ่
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 เอาก้านั่งดีๆออกเสียงตามมีทั้งใบและดอกผล
มีทั้งใบและดอกผล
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 มีรากและลำต้น
มีรากและลำต้น
ให้ทุกคนได้ร่มเย็น
มันไม่ได้ นั่นแหละ เอาใบไม้ปฏิ
ไม่ต้องฉีด
หนูมาวิ่งเล่นแล้วก็มีหอยมา มีหอยมาเปรี แล้วก็หนูแล้วหนูก็นอนแล้ว มาเนี่ยจะไปดูตี้ เฮ้ยเอาพื้นดินใส่นี่ ทำอะไรทำด้วยจะทำด้วย กระโดดไม่ทำหลังคะอันนี้ทำหลังคะ
ไอรินไม่กล้ากระโดด
มันเป็นน้ำด้วย น้ำมันฟอง อันนี้เนี่ย
Attention Attention แถวตรง น้ำขิงหน้าเดิน โลมาเดิน โลมาเดินค่ะ ออก เดิน
นั่นไงรถมาพอดี
ขอบคุณพนมมือด้วย
ข้าวลูกกันอาหารลูกอย่างได้กินถึงค่าขอรู้คุณค่าทุกคนอดอยากมีหน้านักหนาได้ยืนชาวนาบันดา มานู่นไหน ป้าป้าป้า
ค่ะได้น้องโอมเอาไปเก็บด้วยค่ะ
ไม่มี โอ้ ไม่เอาหรอก
สาม
จากพระพุทธสองจากพระธรรมสามจากพระสงฆ์อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะ
เด็กๆตื่นได้แล้วค่ะ เก็บที่นอน
เปลี่ยนที่นอนเลย
พับที่นอนเลยค่ะ
ใหญ่แค่นี้เลยเหรอแค่นี้เหรอ ใหญ่
ล้างหน้า
ผู้ใครเดินสู้สิ
ทาแก้ม
คุณครูร้อนจังเลยครับ
ทาแก้มค่ะทาแต่แก้ม
ตรงนี้แหละ
ใครจะหวีผมหวีผมด้วยนะคะทาแก้มค่ะ
เดี๋ยววีผมไม่เป็นค่ะอะไรกันครับ
โอเคค่ะส่องดูตัวเองด้วยนะคะ หวีผมไหมคะ
เด็กชายธนัทพงศรีชา ขอบคุณครับ เด็กชายธีรพงศ์สุภา เอาใส่กระเป๋าเลยนะคะเอาใส่กระเป๋าเลยนะคะ
คุณครูครับได้เก็บ ขอเล่นรถไฟ
มารับไอรีนใช่ไหมคะค่ะเซ็นรับเลยค่ะ ไอรีนค่ะคุณแม่มารับแล้วค่ะหนูเดินไปใส่รองเท้าก่อนค่ะลูกใส่รองเท้าก่อน